สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ ต่างพากันตื่นเต้นพี่น้องนะครับ คาดบ่ถึงที่พี่น้องนะครับ ว่าสองท่านนี้นะครับ จะพูดคุยกันและตกลงกันเรื่องคอนเสิร์ตนะครับ คอนเสิร์ตค่ายเพลงอีสานกับคอนเสิร์ตค่ายเพลงใต้ครับพี่น้องนะครับ อยู่ดีๆครับไปพ้อกันที่กองปราบนะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกันนะครับ พี่น้องแล้วก็ชวนกันทำคอนเสิร์ตพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ หัวธุรกิจอีกแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ บอสบิ๊กนะครับ โอ้ยพี่น้องนะครับ เอาหลายคนหลายท่านได้ยินแบบซี่นะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ยินดีครับพี่น้องนะครับ รอชมสั่นพี่น้องนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์แบบซี่ครับ บอกว่ามาเจอกันที่กองปราบ ล่าสุดชวนกันทำคอนเสิร์ตค่ายเพลงอีสานและค่ายเพลงใต้สั่นพี่น้องนะครับ เอาว่าพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ สุดปังอีหลีครับ หลายคนหลายท่านเห็นแบบซี่ก็ตื่นเต้นนะครับ บอกว่ารอซื้อบัตรนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าจัดเลยค่ะ ชอบทั้งสองคนสั่นพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ คนนี้ก็บอกว่านัดกันบ่นี่คือเหมาะเจาะแท้สั่นพี่น้อง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าถ้าทำจริงคือปังมากค่ะ รอติดตามชมทั้งสองคนนะครับ แม่นอีหลีครับพี่น้องนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าชื่นชมขอบคุณที่สามคนดังออกมาให้ปากคำเพื่อแสดงความบริสุทธิ์สั่นพี่น้องนะครับ แม่นครับพี่น้องนะครับ ถ้าเฮาบริสุทธิ์ใจเฮาต้องรีบออกไปครับพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าสิ่งที่สัมผัสได้คือทุกคนได้เจอกันกับบิ๊ก เขาพร้อมอ้าแขนรับ และก็ยินดีร่วมงานสั่นพี่น้อง แม่นครับพี่น้องนะครับ บ่ว่าแต่ไผนะครับ มาเจอบอสบิ๊กเนี่ยก็คืออยากร่วมงานกันทั้งหมดเลยพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเป็น FC ทั้งสองคนเลยค่ะ ป๊าดนะครับ ล่าสุดบ่าวจุนครับ ออกมาคอมเมนต์พร้อมครับ บอกว่าจัดไปครับบอสสั่นพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าจับมือกันไว้เด้อจ้า เจนนี่ เขามีแบล็คคือสามี ทัศนคติก็ดีนะครับ แม่นครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสตกน้ำไม่ไหลพี่น้องนะครับ แม่นครับพี่น้องนะครับ หลังจากเข้าไปกองปราบก็ยังได้งานออกมาครับพี่น้อง สุดปังอีหลีครับ ท่านนี้ก็บอกว่ารอซื้อตั๋วจ้า อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ปังทั้งสองคนนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งรายละเอียดนะครับว่าคอนเสิร์ตอีสานกับคอนเสิร์ตใต้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ รออัปเดตข่าวอีกรอบนึง แต่ว่าหลายคนหลายท่านนะอาจสิแบบว่าบ่เชื่อนะครับพี่น้องว่าบอสบิ๊กจะทำจริง คือบอสบิ๊กเนี่ยถ้าเว้าแล้วทำจริงครับพี่น้องนะครับ ถ้าเราได้โพสต์แล้วนะครับ รอติดตามครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารใหม่มาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ครับผมนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ